ก็เกริ่นไว้คร่าวๆวันนี้เราจะอยู่ถึงแค่ Novice Training Ground นะครับว่าอย่างที่บอกว่าทำไงให้คุ้มที่สุดนะ โอเค เราสร้างตัวละครก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะปั้นเป็นพ่อค้านะก็ดูไว้ได้นะครับ เดี๋ยวก็ช็อป เออ เอาง่ายๆอย่างนี้นะ ใน Novice Training Ground เนี่ย ทุกอาชีพมันจะคล้ายๆกันนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะ โอเค จัดไปครับ สิ่งที่ยากที่สุดได้จบลงแล้วนะครับ คือการสร้างตัวละครแล้วก็ชื่อไม่ซ้ำชาวบ้านนะครับ โอเค เข้ามานะก็ไม่ต้องอะไรมาก ผมไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องคุยกับไอ้นี่หรือเปล่า โอ้ ขออภัยครับ สปาร์กี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจนะ เพิ่งเคยใส่หูฟังฟังนะ เสียงไม้เอียดเอียดดังลั่นมากนะครับ อ่ะ อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องทำอะไร Enter รัวๆไปเลยครับ แล้วก็นี่มายืนตรงนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับ กดรัวๆไป อ่ะ แล้วก็ใส่ของนะครับ เราไม่ต้องไปอ่านนะ ทำตามนี้เชื่อผม คุยกับมันอีกทีนึง อ่ะ แล้วก็คุยกับนี้เลย คุยกันนี้เสร็จกลับมาคุยกับคนนี้ อ่า ได้ชุดแล้วนะครับ รวดเร็วนะ นอกนั้นโยนทิ้งไปให้หมดเลย ไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ของที่เหนือกว่า อ่า เสร็จแล้วมาคุยกับคนนี้ Enter รัวๆครับ คุยกับคาฟ้า ปึ๊บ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  อ่า ยกเลิกมา มาคุยกับซอนด้าครับ รัวๆมาโซเยอร์ เรียงแล้วก็มาคุยกับช็อกโกแลตต่อนะครับ มันก็จะส่งเราไปที่ห้องนี้นะครับ ส่งมาที่ห้องนี้คุยกับเบสนะครับ โอเค ได้มาอีกร้อยหนึ่งนะครับ เรดโนวิด เสียงดังไปหรือเปล่า ลดมาหน่อยนะครับ รู้สึกเสียงจะดังมากนะ โอเค เฮ้ย ใครไม่เก็บสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน คือเบสเนี่ย จะให้เราไปฆ่าโบลิ่งนะครับ อุ้ย ใครไม่เก็บของวะเนี่ย เซิร์ฟ Chaos เป็นเซิร์ฟที่ชื่อได้ว่าคนน้อยที่สุดตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า คนน้อยแต่บอทเยอะหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราต้องฆ่าโปลิง ทำไมต้องมาแย่งเราด้วยนะครับ ได้ยัง ยังไม่ได้นะครับ เริ่มมาต้องฆ่าโปลิงก่อน ฆ่าได้แล้วก็ ไปคุยกับเบสนะครับ เราแนะนำให้เก็บของทุกอย่างไว้นะครับ ใครที่จะปั้นพ่อค้าเหมือนกับผมนะครับ อัพ dex ไป อัพ อัพ dex นำไปก่อนเลยนะครับ โอเค คุยกับเบรดเสร็จแล้วทำไงให้คุ้มที่สุดนี่เลยครับ ไอ้หกคนเนี้ยคุยกับ Swordman ครับ ภารกิจ อ่ะ มันจะให้เราไปตีพิกกี้นะครับ โอเค ตีฟ รับภารกิจนะครับ ตีวิลโล นะ merchant ครับ รับภารกิจขายของให้ได้สามร้อยเซนนีนะครับ แล้วก็ mage นะครับ mage จะให้ไปตีน่าจะกระต่ายนะ โอเค เนี่ยเรารับภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปตีมอนตามที่มันบอกนะครับ เนี่ยเก็บของมาโหคนไม่เก็บ ยังไงเราต้องขายของให้ได้สามร้อยเซนนีนะครับ คือถ้าเราเริ่มต้นดี เก็บของจาก เอ็น พี ซี มาให้ได้ได้เยอะที่สุดเนี่ย เราจะไม่ไปเปลืองในตอนออกจาก Training Ground นะครับ ตอนนี้หา เอ้ย เราไม่ได้ใส่ Novice Cutter แนะนำให้ใส่เป็น Novice Cutter นะครับ ใช้ได้จน จนกว่าจะมีตังค์ซื้ออาวุธใหม่นะครับ เฮ้ย ทำไมไม่เก็บกันเลยอะ หรือว่า หรือว่าบอท ขวดนี่มีราคามากนะครับ ใครที่เล่น Swordman เนี่ย มันต้องใช้ขวดทำ quest ทำ ทำ quest skill เสริมนะครับ ผมยังเก็บเลยขวด เฮ้ย หมวกตก <laughs> ใครไม่เก็บวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับ แต่เรายังไม่เจอมอนที่เราต้องไปตีเลยนะ ข้ามสะพานไปก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเรากำจัดมอนตามภารกิจที่เราไปกดรับแล้วนะครับ เรามาตีเจ้าสปอร์เลยนะ สปอร์จะเป็นตัวที่ทำให้เราได้ job แล้วก็ base level มากที่สุดนะครับ โดนตีทีหนึ่งปั๊มไปเลยนะ กันตายนะครับ โอเค เรา job level สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราพร้อมจะออกจาก Training Ground นี้นะครับ Training Ground หรือ Training Room อะ <laughs> โอเค ขั้นแรก มาที่ เอ็น พี ซี ชื่อว่า Merchant นะครับ เราก็ขาย ขายของให้ได้ อ่า สามร้อยนะ แค่ สามร้อย ก็พอนะครับ ทิ้งไปเลย Novice เนี่ย คือหมวกผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ แต่น่าจะ มีราคานะครับ หมวก อุ๊ย อันนี้แพงนะ โอเค ครบแล้ว สี่ร้อยนะครับ อ่ะ คุยกับ อ่ะ หนอนมาตีนะ คุยกับ Swordman ครับ เลือกภารกิจ โอเค เราจะได้ Novice Potion เพิ่มมาอีก สองร้อย นะครับ จากทีแรกเราได้มา หกร้อย นะครับ แต่นี้เรากดใช้ไปแล้วไง เราจะได้ Novice Potion ทั้งหมด แปดร้อย นะครับ คุยกับโจน ภารกิจ ได้ Novice Fire Wing มาอีก ห้าสิบ นะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ คุยกับ Merchant ได้ Falcon นะครับ มาอีก เจ็ด อันนะ เจ็ด อันก็ ขายไม่ ขายเปล่าเลยนะครับ ไม่มีการเพิ่มราคาเนี่ย อันละ อันละ หนึ่งร้อย นะครับ ช่วยทำให้เปลี่ยนพ่อค้าได้ไวขึ้นนะครับ อ่า ถ้า เป็นเมดนะครับ จะให้ Novice Butterfly Wing มาอีก สามสิบ อันนะครับ รวมเป็น นี่นะครับ สิ่งที่เราได้ Red Novice แปดร้อย Fire Wing สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ B Wing นะครับ Butterfly Wing นั่นเอง ก็ได้มาอีก หกสิบ นะครับ เท่านี้เราก็จะคุ้มที่สุด พร้อมที่จะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เก็บเลเวลต่อไปนะครับ ไอของพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีน้ำหนักนะครับ แล้วเราก็ใช้ได้ยาวๆจน จนกว่าเราจะฟาร์มขยะฟาร์มของแล้วก็เอามาขายเพื่อที่จะ ซื้อยาปั๊มได้นะครับ เราจะ สบายไปอีกนานนะครับ โอเค แล้วก็ อย่างหนึ่งผมลืมไปนะครับ ไอ Novice Guard เนี่ย จริงๆเราไม่ต้องไปใส่มันก็ได้นะครับ การใส่โล่มันจะทำให้ Attack Speed นะครับ เอ เอส พี ดี เนี่ย มันลดนะครับ นี่ ลดไปทั้งสิบนะครับ ปกติผมไม่ใส่หรอก <laughs> ก็โยนทิ้งไปปกตินะครับ โอเค สำหรับนี้ก็ จบงานแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มีคำถามอะไร เข้ามาถามในเพจหรือว่าคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าจะมาแนะนำการปั้นอาชีพพ่อค้าไว้ โอ ซี ดี ซี เนี่ยสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ